ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยหยุดยั้ง และพระเมตตาของพระเจ้าไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้า ความเที่ยงตรงของพระเจ้าใหญ่ยิ่งนัก พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณพระสัญญาของพระองค์ ที่เป็นเหมือนคำยืนยันในความรักของพระองค์ที่มีต่อลูก เป็นเหมือนของขวัญทุกๆเช้าวันใหม่ ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและมีค่ามาก ด้วยความรักของพระเจ้า จึงทำให้ลูกสามารถเริ่มต้นวันใหม่ได้ด้วยความมั่นคง ในอดีตหรือเมื่อวานที่ลูกได้หลงทำผิดพลาดไป ลูกขอการอภัยและการยกโทษจากพระองค์ ลูกขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ทรงจดจำความผิดของลูก เมื่อลูกสารภาพด้วยใจที่สำนึกผิด วันนี้ลูกขอเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์ใหม่กับพระองค์ ลูกขอบคุณที่ทรงอภัยความผิดบาปให้แก่ลูก ขอทรงนำย่างเท้าของลูกให้เดินไปในหนทางที่ถูกต้อง ลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ ที่เต็มไปด้วยการเริ่มต้นใหม่เสมอ และทุกเช้าวันใหม่ นั้นมีเหตุผลใหม่ๆ ให้ลูกได้สรรเสริญพระองค์เสมอ ลูกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน